ครับผมหลังจากที่จบช่วงหนังเทศกาลซัมเมอร์ไปนะครับ ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าผมอาจจะไม่ค่อยได้เข้าโรงหนังเท่าไหร่แล้วแหละ เพราะว่าช่วงกันยาตุลาเนี่ยเป็นช่วงที่ผมไม่ค่อยได้ดูหนัง เพราะว่ามันมีหนังที่น่าสนใจไม่ค่อยเยอะ ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าผมน่าจะทำ list อะไรสักอย่างเกี่ยวกับหนังซัมเมอร์สักหน่อย ก็เลยมาจบที่อันนี้แหละครับผม สวัสดีครับชาว Moviegoer ทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Top 7 หนังซัมเมอร์ประจำปี สองพันสิบห้า นะครับ อย่าสงสัยว่าทำไมต้องเป็น Top 7 เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่า Top 5 เนี่ยมันน้อยเกินไป ส่วน Top 10 เนี่ยมันก็เยอะเกินไปสำหรับแค่ซัมเมอร์เพราะว่าหนังที่ผมดูทั้งหมดเนี่ย เท่าที่เห็นในวิดีโอ channel นี้นะครับ ก็คือ สิบเจ็ด เรื่อง เพราะฉะนั้นถ้าเกิด สิบ มันก็เยอะไปถูกไหมส่วน ห้า นี่มันก็รู้สึกว่ามันน้อยไปนิดอะผมก็เลยเอาเป็นว่าเอาเลขเกรียนๆอย่างนี้นี่แหละคือ Top 7 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่า list นี้จะเป็น list ที่ขึ้นอยู่กับความชอบของผมล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณมีความคิดอะไรที่แตกต่างจากผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ผมก็ยินดีและผมก็อยากจะรู้ด้วยว่า list ของพวกคุณคืออะไร เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหลังจากดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็บอกผมข้างล่างได้นะครับ จะ top 5 top สาม top สิบ อะไรก็ได้ top ยี่สิบ ก็ได้ถ้าดูถึงนะ ผมไม่สนใจอยู่แล้ว แต่ผมอยากรู้ว่า list ของแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง ก็อย่าลืมมาร่วมสนุกกันด้วยนะครับ ข้างล่างเลยนะ เราไปเริ่มต้นกันเลยครับผมอ้ออ้ออ้อเกือบลืมนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดูรีวิวของผมสำหรับหนังเรื่องไหนในเจ็ดเรื่องนี้ ให้คลิกลิงก์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ เริ่มต้นที่อันดับ เจ็ด นั้นก็คือหนังเรื่อง Spy นั่นเอง หนังเรื่อง Spy เนี่ยคือเอาจริงๆ ผมไม่เคยคิดเลยว่ามันจะมาติดใน Top 7 ของหนังซัมเมอร์ปีนี้นะ แต่ว่าตอนที่ผมนั่งทำ list เนี่ยผมมานั่งดูรายชื่อหนังแล้วเนี่ยผมก็แบบมันไม่มีหนังเรื่องไหนสนุกเท่ากับเรื่องนี้แล้วอ่ะ มันก็เลยเออใส่ไว้อันดับ เจ็ด ก็ได้อะไรเงี้ย คือมันเป็นหนังตลกที่มีแอคชั่นที่เรียกว่าเจ๋งมากๆ เรียกว่าเซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเจสันสเตแทมมาริซาแมคคาร์ธีอะไรเงี้ย คือแต่ละคนนะทำออกมาได้ดีมาก ทั้งในส่วนของด้านตลกและด้านแอคชั่น เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าหนังเรื่องนี้เป็น spy comedy ที่ดีที่สุดที่ผมเคยดูมา ก็เลยไปอยู่ที่อันดับ เจ็ด นี่เอง อันดับ หก ของผมนั้นก็คือ Jurassic World นะครับ ผมคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่เห็นด้วยกับผมนะ เพราะว่าแบบหนังเรื่องนี้อาจจะอยู่สูงกว่านี้อะไรอย่างนี้ แต่พอดีว่าของผมเนี่ยห้าเรื่องที่เหลือผมชอบมากกว่าเยอะเลย ก็เลยติ่ง Jurassic World ไว้ที่ หก แล้วกัน คือหนังเรื่องนี้ผมมองว่ามันอาจจะไม่มีmagic อะไรที่เจ๋ง ๆ เหมือนกับหนัง Jurassic Park ภาคแรกอะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันเป็นหนังที่ดูสนุกเลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะช่วงฉากไคลแม็กซ์นะครับระหว่าง T-Rex และ Indominus Rex อันนั้นนะผมชอบมากๆ ถ้าเกิดใครดูรีวิวผมแล้วก็จะรู้แหละว่าผมชอบตอนนั้นมากๆนะครับ เพราะเหตุผลแค่นั้นน่ะทำให้มันดีพอจะมาติดใน top เจ็ด ของผมได้เลย แต่จริงๆแล้วการแสดงเนี่ยผมก็ค่อนข้างชอบคริสแพรตด้วยนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเขาเท่ดีแล้วก็เล่นเป็นธรรมชาติดี ก็เลยมาจบที่อันดับ หก นะฮะ อันดับ ห้า ของผมเป็นหนังที่เพิ่งเข้ามาเองนะครับ แล้วก็ยังอยู่ในโรงด้วย Inside Out นั่นเอง คือจริงๆ แล้วผมเสียดายมากเลยที่ได้ดูช้า เพราะว่าอยู่เมืองไทยนะ เพราะว่าที่เมืองนอกเนี่ยมันเข้าตั้งแต่มิถุนาละ แต่ว่าเอาจริงๆนะผมหวังกับหนังเรื่องนี้ไว้ค่อนข้างเยอะเลย ด้วยความที่ หนึ่ง มันเป็นหนังพิกซ่า และ สอง ไอเดียของมันเนี่ยมันดูเจ๋งมากๆ และผมก็ได้อย่างที่ผมต้องการด้วย จริงๆ รู้สึกว่าสนุกกว่าที่คิดไว้ด้วยซ้ำคือผมดูไป สอง รอบแล้วนะครับ และตอนที่ดูครั้งที่สองเนี่ยผมก็ยังรู้สึกว่าอารมณ์ความรู้สึกอารมณ์ร่วมอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ยังอยู่ครบนะครับ เรียกว่าดูแล้วดูอีกก็ไม่เบื่อเลยทีเดียวสำหรับหนังเรื่องนี้ เป็นแอนิเมชันที่ผมถูกใจมากๆเลย มาถึงอันดับ สี่ นะครับ นี่เป็นหนังที่เรียกว่าผมคาดหวังไว้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ปรากฏว่ามันทำได้ดีเกินคาดไปแบบเยอะมากนะครับ Ant-Man นั่นเองนะฮะ คือบอกไว้เลยว่าผมเป็นแฟน Marvel นะครับ เพราะฉะนั้นก็หวังไว้ได้เลยว่าส่วนใหญ่ list พวกนี้จะมีหนัง Marvel ติด แต่ทีเนี้ย Ant-Man อ่ะ ตอนที่ผมได้ยินครั้งแรก ผมรู้สึกว่ามันฟังดูตลกแล้วก็ดูไร้สาระมากเลย ก็ผมได้บอกไปในรีวิวแล้วแหละว่าเออตอนที่ผมรู้เกี่ยวกับโปรเจกต์เนี้ยผมก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันมีซูเปอร์ฮีโร่อีกหลายตัวที่น่าสนใจกว่านี้ทำไมไม่ทำทำไมถึงมาทำ Ant-Man อย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้มันทำออกมาได้ดีมาก ไม่ว่าจะส่วนของความฮาทางส่วนของแอคชั่นหรือว่าการเชื่อมโยงกับจักรวาลของ Marvel นะครับ เรียกว่าทำออกมาได้ดีเลย ในส่วนของการแสดงทุกคนทำออกมาได้ดีมาก โดยเฉพาะไมเคิลดักลาสนะครับ คือผมค่อนข้างชอบเขาเลยแหละในบทของแฮงค์พิมแล้วก็ไมเคิลพินยาที่เรียกว่าฮาแต่ฮาแตนนะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็รอแผ่นนะครับ ผมแนะนำให้ดูเลยแหละสำหรับ สาม อันดับแรกนี้นะครับ ผมมองว่ามันยากมากสำหรับผมเลย เพราะว่ามันสับไปสับมา สาม อันดับเนี้ยแล้วผมก็ไม่รู้จะเรียงยังไงดี แต่เป็นว่าณตอนนี้ความรู้สึกของผมนะ เอาเป็นตามนี้แล้วกันนะครับ อันดับ สาม ของผมอาจจะอยู่ต่ำกว่าที่หลายๆ คนคิดนะ ก็คือ Avengers Age of Ultron นั่นเอง คือหนังเรื่องนี้ผมมองว่าตอนที่ผมดูครั้งแรกอ่ะมันมันอินจัดแล้วมันแบบกำลังเหมือนแบบเป็น fanboy อะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยรู้สึกว่ามันทำให้ดูดีเกินกว่าที่ควรจะเป็น หลังจากที่ผมมาดูซ้ำอีกรอบ แล้วก็พยายามคิดพยายามอะไรให้มากขึ้นเนี่ย ผมก็รู้สึกว่าเออ มันมีจุดพลาดเยอะมากมายนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าหนังมันโดดด้วยแหละ อย่างที่บอกไว้ว่าอย่างตอนตอไปอาบน้ำอะไรเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยคือมันถูกตัดเยอะจนทำให้มันขาดความต่อเนื่องไป ซึ่งอันนี้ผมก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นความผิดของจอชวีดอนหรอกครับผู้กำกับอะนะ คือผมมองว่ามันจำเป็นเพราะว่าหนังมันยาวเกินไป แล้วก็ทำให้มันดูไม่ค่อยประติดประต่อเท่าไหร่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออตรงเนี้ยมันทำให้หนังเรื่อง Age of Ultron เนี่ยอาจจะยังแย่กว่าหนังสองเรื่องข้างบนอีกนิดนึง สำหรับอันดับ สอง ของผมนะครับ อันเนี้ยผมค่อนข้างแปลกใจตัวเองเลยแหละว่าแบบคิดไปคิดมาแล้วทำไมมันมาอยู่สูงงี้วะ ก็คือ Mission Impossible Rogue Nation นะครับ คือผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เป็นหนังแอคชั่นสไตล์สายลับที่ทำออกมาได้ดีเยี่ยมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของบทที่น่าสนใจที่เกี่ยวข้องกับ Syndicate นะครับ รวมถึงฉากแอคชั่นที่เรียกว่าน่าจดจำเยอะแยะมากมายเลย คือผมมองว่าแฟรนไชส์ Mission Impossible เนี่ยทำได้ดีในส่วนของฉากจดจำอะครับ คือพอเราดูแล้วพอเรานึกถึง Mission Impossible แต่ละภาคเนี่ย เราก็จะนึกฉากแอคชั่นเจ๋งๆของแต่ละภาคได้ ซึ่ง Rogue Nation เนี่ยมีประมาณ สามสี่ ฉากเลยนะครับ ซึ่งผมเรียกว่าชอบมากๆ แล้วผมก็ดูในโรงไป สาม รอบแล้วนะครับ นี่เรียกว่าเยอะมากสำหรับผมนะ และแล้วเราก็มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ อันดับหนึ่ง ถ้าเกิดใครเคยดูรีวิวของผมแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าแปลกใจแน่ๆแหละ คือผมเองก็แปลกใจตัวเองนะ แต่ก็นั่นแหละ <laughs> อันดับหนึ่งของผมสำหรับซัมเมอร์ปีนี้นะครับ ก็คือ Mad Max Fury Road ครับ คือมันเป็นหนังที่ตัวบทแทบไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าฉากแอคชั่นหนังทั้งเรื่องเนี่ย มันเจ๋งโคตรๆอ่ะ คือมันมีความรู้สึกเหมือนเป็นฉากไล่ล่าความยาว สอง ชั่วโมงดีๆนี่เองอ่ะ ซึ่งผมคิดว่าหนังเรื่องนี้รู้ว่ามันจะทำอะไร รู้ว่าตัวเองมีดีอะไร แล้วรู้ว่ามันควรจะทำอะไรแน่ แล้วมันก็ทำออกมาได้ดีมากๆครับ คือฉากแอคชั่นฉาก Special Effect ทุกอย่างมันรวมกันได้อย่างดีเลย ชอบมากๆที่จอร์จมิลเลอร์เลือกที่จะทำหนังเรื่องนี้โดยใช้ practical effect มากกว่า ซี จี ไอ นะครับทำให้มันดู real ดูสมจริงไปซะทุกอย่างเลย แล้วคือก็รู้แหละว่ามันมีใช้ ซี จี ไอ แต่ว่ามันเป็นการรวมผสมกันได้อย่างลงตัว คือผมดูเรื่องนี้หลายรอบแล้วนะ แล้วผมก็รู้สึกว่ามันยังสนุกมันเท่าเดิมอยู่เลยอ่ะ เออ คือถ้าเกิดใครไม่เคยดูผมให้ลองเช็คดูนะครับ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนหนังแอคชั่นเนี่ยจะต้องถูกใจแน่ๆนะฮะ ครับผมและนั่นก็คือ Top เจ็ด หนังซัมเมอร์ประจำปี สองพันสิบห้า โดยผมเองนะครับ โดยเพจ Moviegoer ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งว่านี่เป็นแค่ความคิดเห็นของผมส่วนตัวนะ เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะมี list ของคุณ หรือว่าจะเห็นด้วยกับผมก็ไม่ผิด ซึ่งก็แปลว่าเราเป็นเพื่อนที่รักกันดีนะครับ <laughs> ก็เป็นว่าอย่าลืมนะครับ บอกผมด้วยข้างล่างว่าหนังซัมเมอร์ที่คุณชอบที่สุดคืออะไร เรียงมาเป็น list เลยก็ได้นะ จะกี่อันดับก็ได้ผมไม่ว่ากัน โอเคเนาะ ถ้าเกิดคุณดูคลิปนี้แล้วถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ ติดตามข่าวสารของเพจได้ใน Facebook และ Twitter ใน description box ข้างล่างเลยสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย